สวัสดีครับ ผมป๋าเดย์เกษตรกรสี่ขาครับ ครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ครับวันนี้พอดีว่ากินทุเรียนไปนะครับ ก็เลยได้ เมล็ดทุเรียนมานะครับ จึง จะนำมาเพาะให้ชมกันนะครับ พอดีว่าเห็นเพื่อนๆสนใจนะครับ การเพาะเมล็ดนะครับผม ในกระถางถ้าจะทำ ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกับ คลิปเดิมนะครับผม อาจจะเปลี่ยนแปลง เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ตัวผมเองนะครับ ก็เลยมาทำคลิป นะครับกล้าทุเรียนลงแปลงเลยนะครับผม ดูว่าถ้าไม่ได้แช่น้ำนะครับผมคือกินแบบนี้นะครับ กินเม็ดมาแล้วนะครับ ไม่ได้แช่ไม่ได้ล้างนะครับ แล้วก็มากล้าลงหลุมเลย จะเกิดไหมนะครับผมแล้วก็ จะงอกกี่วันงอกแบบนี้นะครับผม อย่างน้อยก็ได้ทดลองนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับไปด้วยกัน เผื่อว่าบางท่านไม่มีเวลาไป ไปแช่น้ำนะครับผมหรือว่า แช่น้ำแล้วกลัวจะลืม หรือว่าไม่ค่อยสะดวกแบบนี้นะครับผมก็คือกินเสร็จก็เก็บเม็ดไว้นะครับ แล้วก็เดินเข้าสวน นะครับ ไป กล้าได้เลยไปปลูกได้เลยแบบนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าทำคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กว่า ไปทำแบบเดิมนะครับ เพื่อที่จะเอายอดไลค์นะครับ ยอดไลค์ยอดวิวนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะ พามากล้าไปพร้อมกันนะครับผม จริงๆก็ไม่ได้ขุด อะไรเยอะนะครับผม ตั้งใจว่าจะไม่ขุดเยอะ เพราะว่าเราทำเป็น เป็นหลุมกล้วยอยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อนผมปลูกกล้วยตรงนี้นะครับผมเป็นหลุมกล้วยข้างๆหลุมกล้วยนะครับ ดินก็จะ ดินก็จะร่วนซุยอยู่แล้วนะครับผม อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งมา ก็คือถือมาได้เท่านี้นะครับ ทั้งจอบทั้งไม้เท้ามาได้เท่านี้ เดี๋ยวผมหาที่วาง ก็จะได้ถนัดหรือว่าแบบนี้ดี เอามือเดียวก็ได้นะครับผม นี่ครับไม่ต้องขุดลึก จะดึงหญ้าออกหน่อย จะได้มองเห็นเวลาเขางอกง่ายๆนะครับ นี่ทุเรียนเวลางอกก็จะงอก รากออกทางนี้นะครับผม ก็เอา ราก ส่วนที่จะออกรากนะครับลงดินนะครับผมแบบนี้นะครับ นะครับ ดูว่าถ้าเราไม่ต้องแช่น้ำไว้นะครับก็จะงอกหรือเปล่า นะครับง่ายๆเลย ครับถ้าเกิดก็ให้เกิดหลายๆต้นเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาถอนถอนออกนะครับผม ถ้าเกิดถ้างอกจริงๆนะครับหลายๆต้นนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้งอกก่อน ครับเอาทาง เอาทางที่จะออกราก มาลงดินนะครับนี่ครับไส้เดือน ครับ ดินผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ สองปีแล้วนะครับผมแปลงของผม ทั้งแปลงทุเรียนทั้งแปลงหน้าบ้าน นะครับ อันนี้ เก็บไว้หลายวันงอกแล้วนะครับ เก็บใส่ถุงไว้เฉยนะครับผม งอกก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ว่า ผมจะ ใช้ดิน นะครับถมนิดนึงนะครับผมเผื่อแมลงเผื่อหมาเผื่อไก่มาเคลียร์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวฝนก็ตกนะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับหกวันแล้วนะครับที่นี่ คือถ้าฝนตกมาก็คือให้ความชื้น นะครับเขา ความชื้นให้ ให้ท่วมเม็ดนะครับผมอาจจะมี ดินให้เขาหน่อยนะครับผม แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องกบเยอะนะครับให้มีโผล่ทั้งนิดนึง ครับก็ได้โผล่หน่อได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะเม็ดเขาจะต้อง เป็นถั่วงอกขึ้นมาข้างบนนะครับผมชี้ขึ้นมาลาก งอกขึ้นมา ครับผมก็ทำเท่านี้ก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูว่ากี่วันถึงจะงอกเป็นเม็ดขึ้นมานะครับ ผมว่าจะโผล่ให้เราเห็นกี่วันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมไปพร้อมกันใหม่ หลังจากที่งอกแล้วนะครับครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ มากดติดตามนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ